พม่าตัวเก่งนะครับดีกรีแชมป์เอ็มนะครับเจ้าคาราบาวแดงของศ.อำนาจโซล่าเซลล์นะครับที่ติดคู่นะครับกับทางด้าน เจ้า เพชรมีโชคเนาะของเฮงเฮงคาแคร์นะครับวันอาทิตย์ที่8ที่แก้วโคกกวดนะครับ 2.2M นะครับก็เจ้าคาราบาวแดงตัวนี้นะครับเป็นไก่ที่เสี่ยอำนาจนำเข้ามาจากพี่โยนะครับในค่าตัว 50K นะครับตัวนี้เนี่ยพ่อเนี่ยเป็นเขาเทพนะครับแม่เป็นเยียบุรีรัมย์นะครับเป็นลูกพ่อของราชสีห์อีสานนะครับสถิติ7เที่ยวนะครับอยู่กับเจ้าของเดิม5เที่ยวนะครับมาอยู่กับเสี่ยอำนาจนะครับอีก2เที่ยวนะครับเที่ยวแรกก็ชนะพม่ามาอันกับหน่อยนะครับแล้วก็ล่าสุดซึ่งเป็นที่ฮือฮาเลยนะครับที่มหาลาภนะครับ 1.1M นะครับก็ วันนั้นเนี่ยเจอปักก๋อยนะครับตีปักก๋อย2อันกว่านะครับก็รวบแชมป์ M มานะครับตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับทางชนเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นไก่หมาล่อนะครับขยับหาช่องเตะนะครับขยับบิดหาช่องเตะเป็นไก่แข้งดีเลยนะครับปากไวเปิดแผลไวนะครับ2อันเนี่ยมันตีด้านแตกละเอียดเลยนะครับตัวนี้ไม่ธรรมดาน่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคาราบาวแดงตัวนี้นะครับก็ใครอยากดูคลิปเก่านะครับของเจ้าคาราบาวแดงนะครับหรือว่า อยากดูถ่ายทอดสดเนาะก็ไปที่หน้าช่องหน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับตัวนี้ร้ายจัดนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับ